สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์พันทิพย์ชาวสมบูรณ์ เป็นอาจารย์ประจำสำนักวิชาศึกษาทั่วไปสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ก็เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องการพัฒนาและออกแบบบรรจุภัณฑ์ผ้าทอมือ กรณีศึกษากลุ่มพัฒนาอาชีพ ตำบลนาทม อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม ในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยความเป็นมาเนี่ยก็สืบมาจาก กลุ่มพัฒนาอาชีพตำบลนาทม อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เป็นกลุ่มที่โครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริเนี่ยให้การสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมเพื่อให้มีรายได้จากภาคการเกษตรนะคะ เพื่อให้กลุ่มเนี่ยมีรายได้แล้วก็สามารถพึ่งตนเองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ โดยกลุ่มเองเนี่ยก็มีภูมิปัญญาทางด้านการทอผ้าการย้อมสีธรรมชาติที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า แปดสิบ ปีนะคะ แล้วก็โครงการส่วนพระองค์เองก็เห็นว่าสมาชิกในกลุ่มหลายคนมีทักษะฝีมือการทอผ้าที่ดีและการย้อมสีธรรมชาติก็ดีนะคะ จึงส่งเสริมให้ใช้เส้นใยคุณภาพดี อย่างไรก็ดีทางโครงการส่วนพระองค์เนี่ยก็เห็นว่าในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ควรทำควบคู่ไปกับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า แล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มนะคะ ดังนั้นผู้วิจัยจึงสนใจที่จะพัฒนาบรรจุภัณฑ์ผ้าทอมือขึ้นนะคะ โดยมีการวาดภาพต่างๆเนี่ยค่ะที่เป็นภาพของสีธรรมชาติพืชต่างๆที่ใช้ย้อมสีนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวเป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะคะ ที่อยู่กันอย่างสงบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ยังมีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ มีการทอผ้านะคะ ย้อมสีธรรมชาติแล้วก็พืชเป็นสตอรี่ออกมานะคะ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือกลุ่มพัฒนาอาชีพตำบลนาทม อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมเนี่ยก็จะได้ต้นแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อใช้ในการทำบรรจุภัณฑ์ต่อไปนะคะ แล้วก็สร้างองค์ความรู้ที่นำไปสู่ความเข้มแข็งทางวิชาการนะคะ ในด้านการเรียนการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องเช่นวิชาการออกแบบและนวัตกรรมเป็นต้นนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ด้วยโครงการวิจัยนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะคะ แล้วก็ตลอดกระบวนการวิจัยนะคะ ได้รับการเอื้ออำนวยความสะดวก แล้วก็การอนุเคราะห์จากโครงการส่วนพระองค์ แล้วก็ร้านภูฟ้านะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมวิจัยทั้งห้าท่านนะคะ